สวัสดีพี่น้องเฮาเช้าวันที่ 22 สิงหา 2568 จ้า วันนี้พาเลาะ เขาอำเภอน้ำยืนเฮาคือเก่า ไปซื้อของมาขายจ้ะพี่น้อง โอ้จะแม่นงามดอกอันนี้ ดอกทองอุไรเหลืองอารามเลยมารอบนี้ ออกดอกงามแห้งจ้ะ จุดชมวิวอำเภอน้ำยืน ใครมาก็อดถ่ายรูปบ่ได้จ้ะหมองนี้พี่น้อง งามแห้ง เทือกเขาพนมดงรักอยู่ทางหนาเด้อจ้ะ ข้ามไปหันก็สิเป็น ประเทศเพื่อนบ้าน ที่พวกเฮาบ่อยากคบแล้วล่ะ <laughs> เว้ายาก
มันสุดเขตอำเภอน้ำยืนพอดีประเทศเพิ่น
นี่ พี่น้อง ไปทางพุ่นน่าจะรวยจ้ะไปทางพี่กันทรลักษ์ศรีสะเกษ ในตัวอำเภอมันสิติดภูเขาจ้ะพี่น้องบรรยากาศดีดี ที่เพิ่นปลูกอิหยังก็งาม
อืม อืม
ปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกทุเรียน น้ำยืนเฮาดินดีจ้ะดินงามเป็นดินแดงๆดินน้ำหมองกับสีดำ ปลูกหยังก็งามได้ผล ทุเรียนก็ดกดีจ้ะ ปีนี้ ในต้นของเฮา เบิดแล้วพี่น้องปีนี้ปีหน้าจังว่ากันใหม่
แม่
<laughs>
ดินก็ถือว่าดีอยู่แถวเฮาปลูกบ่มีความรู้ก็ได้กิน
ปลูกทิมๆบ่
<laughs> แม่น
เขาก็งามหน้าก็งาม ไผมาอยู่ก็แทบบ่อยากเมื่อบ้านพุ่นล่ะย่างเส้นพ่อใหญ่ไส้ <laughs> พ่อใหญ่ไส้มาแต่โคราช มาอยู่มีลูกได้จักปีละลูก21ปีบ่เต้
แม่นดีชีวิต
<laughs> ลูกชายข่อยพี่น้อง ไปไสก็ไปกับลูกชายเพราะเพิ่นเฝ้าบ้านเขาแย่งทุเรียนเพิ่นอยู่หั่นล่ะ <laughs> เบิ่งกบเบิ่งเขียดเรา มัน เป็นตาอยู่อากาศก็ดีจ้ะพี่น้องนี่เพิ่นปลูกในทุ่งนาได้นี่ทุเรียนนี่ก็เป็นหน่วยต้นเต็นๆอยู่ ส่วงมันเป็นหน่วยเหลียวเห็น เศรษฐกิจดีจ้าน้ำยืนเฮา โรงแป้งก็มี ปลูกมันขาย ปีที่แล้วปีนี้แหละเนาะของปีนี้เนาะ
แม่น
ราคาบ่ปานใดพี่น้องแต่ว่าก็ปลูกคือเก่า ปลูกรุ่นราคาว่าสิดีบ่ปีนี้ เฮ็ดมันเฮ็ดหยังก็ง่ายจะใช้ คนงานเฮ็ดเจ้าของบ่ได้เฮ็ดเอง ใช้รถยกขึ้นรถไถเอา สมัยแต่กี้แต่ลูกน้อยๆข้อยกับพ่อใหญ่ไชเอาบักจกขุดเอาเด้อพี่น้อง <laughs> เอาบักจกขุดเอาผูกอูลูกไว้นำเหง้ามัน <laughs> มันบ่ทันมีรถไถสมเนาะแต่กี้10 กว่าปีที่แล้วก็คือจั่งไวอยู่เดะล่ะ ฝนตกตั้งแต่ตี 3จ้า วันนี้ลุกตั้งแต่ตี 3พุ่นละจักลุกมาเฮ็ดหยังแต่เช้า
กรีดยางก็บ่ได้เลยเต็มโตเลยมื้อนี้
ผู้กรีดยางก็เป็นตะลิตน ติกรีดแล้วฝนห่ำโอ้ยพี่น้อง นี่ป่ายางนำอำเภอเพิ่นปลูก ไปไร่สองไร่ก็พอได้ใช้ยอดจ้ะ พอได้ซื้อกิน
ติดภูเขาอีหลีเลยนะอำเภอน้ำยืนนี่
ยังเช้าอยู่กะ รถก็บ่ทันหลายปานใด เช้าวันศุกร์ นักเรียนก็ไปโรงเรียนตามปกติจ้ะ กะสถานการณ์ก็คือท่านแม่ทัพว่าละ50-50เนาะ ประเมินไปมื้อต่อมื้อชั่วโมงต่อชั่วโมงจ้ะ
แต่ว่าเฮา
แต่ว่า
ทำงานปกติ
ทำงานปกติ
แต่ว่าก็เฝ้าระวังไว้นำ
ถ้าบ่หาเงินมันก็บ่มีเงินใช้พี่น้อง ภาวะอันนี้จั่งซี้แฮ่งโอ้ย เฮ็ดหยังก็พะวังพะวง ย้านสิลงทุนลงของใส่ร้านหลายๆก็ย้าน เกิดหยังมามันก็เฮาสิบ่มีเงินติดถุงไปนะ ลงยอมๆไว้ ตึกนี่โอ้ยมันงามเขียวใส่กันกับภูเขาเลยได้แนมมาไกลๆ เป็นสีสันของอำเภอน้ำยืนเฮาเลยเนาะลูกเนาะ
แม่น
ขึ้นมาจากเดช ห้างมันก็มีทั้งบิ๊กซีโลตัสพี่น้อง CJ ของสดก็ร้านบักใหญ่จ้ะน้ำยืนเฮาเจริญแฮง อำเภอน้อยๆแต่ว่าคึกคักแฮงจ้ะ รถพ่วงนี่นาทีหนึ่งแล่นอยู่ว่าแม่น10คัน <laughs> บรรยากาศดีดีตอนเช้าๆถ้าสงบจั่งซี้ไปเลยก็ดีเนาะลูกเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันก็บ่จบ เพื่อนบ้านเฮามันบ่น่ารักมันแย่เฮาอยู่เลยจ้ะพี่น้องมันเว้าบ่รู้เรื่องขออนุญาตเว้าบ่ม่วนเด้อมื้อนี้ <laughs> มันรำคาญ อยากให้จบอยู่ จากใจสาวอำเภอน้ำยืนคนหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ
จุดที่ระวังแน่นี่ก็อยู่อำเภอน้ำยืนนี่แหละสองอันมานี่แหละ
ผลกระทบ แม่นสำคัญเลยตอนนี้
แม่น อยู่ในพื้นที่ของอำเภอน้ำยืน
จากน้ำยืนเฮาขึ้นไปนี่15กิโลเนาะลูก
แม่น
จากนี้จุดที่อยู่นี่แหละไปซองอันมา15กิโลพี่น้องเฝ้าระวัง แต่ว่าจากนี้ไปซองบกก็ไกลเติบ คนก็ใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าก็เตรียมพร้อมเสมอจ้ะ เตรียมพร้อม ตื่นโต ออกไปแค่ประมาณ 5% ละที่บ้านเพิ่นติดภู แล้วก็เฝ้าระวังอย่างคักละจ้ะ หม่องที่ลูกระเบิดลงรอบก่อนนั่นละ
รถทัวร์เพิ่นก็แล่นปกติ
ปกติอยู่
เออ
กำลังมาแต่กรุงเทพฯ เดะนี่
แม่นนะ
กรุงเทพบุญทริกต้องมาจอดน้ำยืนเฮาก่อน
กำลังมาพัก
เลยออกไปอีกก็สิเป็นทางขึ้นช่องอานม้าจ้ะ เคยพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งอยู่เนาะเต้เนาะ
แม่น
เที่ยวมีเถียงน้อยมีกระต๊อบมี
ก็ไปหลายเทื่ออยู่
ซื้อตั๊กแตนซื้อเห็ดเผาะแล้วพาพี่น้องเฮาขึ้นไปอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือมุ่นเอเล่จ้ะพี่น้อง
ส่วนมากก็เห็ดเผาะโลละ7 ขีด
โลละ7 ขีดซื้อนำเพิ่นโลหนึ่งมาชั่งซิงเฮาลางเจ้าได้5 ขีดเนาะ
แม่น
โอบแต่ขี้ตม ขออนุญาตนินทาคลิปนี้ <laughs> นี่มาฮอดแล้วเพิ่นเอาของเอาสิ่งไปขาย
นี่ตลาดสดน้ำยืน
จ้ะ ซื้อของไปใส่ร้านย่อมๆพี่น้องพอได้มีเงินติดถุงไปยามมันเป็นหยังมา ลงทุนไว้หลายนอนทุนไว้หลายก็อันตราย อย่างน้อยๆก็มีเงินเติมน้ำมันไว้แล้วเนาะเต้
แม่น จอดไสเรา
จอดนี่ก็ได้ลูก จอดแต่หม้องหน้าบ้านเพิ่นล่ะมาซ่อมเครื่องซักผ้านำเพิ่นหลายเทื่อแล้วล่ะ <laughs> เอ้า ลงไปซื้อของก่อนพี่น้อง ตลาดนี้เปิดตั้งแต่ หมู่มาขายของว่าแม่นตี 1พู้นล่ะจ้ะ ตลาดสดน้ำยืนเฮาไปอุดหนุนนำหมู่ก่อน ปลาทูงามๆมื้อนี้วันที่เท่าใด มื้ออื่น เตรียม บ่ เออเตรียมไว้ก็ดี จ้ะ มาพ้อกันบ่คุยเรื่องหยังอะพี่น้องคุยบอกเตือนแต่กันเตรียมไว้เนาะเตรียมพร้อม <laughs> เอออ้าวนี่จ้ะ ได้ของแล้วกลับบ้านกันจ้ะเป็นตาฝนตกแฮงพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าปิดๆน้ำยืนเฮา หนีไปอยู่ทางอื่นก็บ่ได้พอคาว ลอยมา คึดฮอดเด้พี่น้อง <laughs> คึดฮอดบ้าน มันบ่อบอุ่นคืออยู่บ้านเฮา แต่ว่ามันก็จำเป็นก็ต้องไปละ
ก่อนเปิดร้าน
เปิดแล้ว เปิดแต่เช้าเลย
คือบ่เห็นบักพร้าว
บ่ทันเอาลงรถบ่จัก ไปทางพี้เลยบ่เฮา
ไป ว่าเบิดแล้ว
เบิดแล้ว เบิดหนังสือแล้วล่ะ เอา ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจ้า ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย ชาวน้ำยืนเฮา โอ้ เป็นตาเก็บแถวบักบก <laughs> บักบกหล่นเต็มทาง